สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่นอกบ้าน Channel นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมา สร้างที่พักครับ แล้วก็ตั้งแคมป์กันที่ในป่าตรงจุดที่ผมกำลังอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็น ลำห้วยนะครับ ซึ่งฤดูนี้เป็นฤดูแล้งนะครับ น้ำในลำห้วยนี่ก็แห้งไปหมดแล้วนะครับ ดูสังเกตได้จากเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดู บรรยากาศโดยรอบนะครับ จุดที่ผมมาสร้างที่พัก ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ มีฝนตกลงมาครับ จากที่เป็นฤดู ฤดูแล้งนะครับ ฤดูร้อนนั่นเองนะครับ พอฝนตกลงมาทำให้ป่าบริเวณนี้ครับ มีความชุ่มชื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบค่อนข้างจะมีความชื้นมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะหาฟืนเพื่อจะมาก่อไฟได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบตรงจุดที่ผมจะ พักค้างคืนกันในคืนนี้ครับ เดี๋ยวไปชมครับผม เจ้าแล้วครับคุณผู้ชมนี่แหละครับที่เราจะค้างคืนกันนะครับ เราจะอยู่ตรงจุดนี้ครับ โดยเราจะใช้ผ้าใบนะครับทำเป็นหลังคาในการกันฝนครับ เผื่อว่าคืนนี้ ฝนจะตกลงมานะครับ ก็นี่ครับเป็นลำห้วยที่ แห้งแล้วนะครับ แต่ถ้าในฤดูฝนก็ จะมีน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวในปีนี้ถ้าถึงฤดูฝนผมจะพาคุณผู้ชมมาทำที่พักแล้วก็มาค้างคืนกัน ที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งครับผม ก็นี่เป็นบรรยากาศป่าโดยรอบนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาครับ ทำให้ผืนป่าบริเวณนี้ ดูมีความ ชุ่มชื้นครับ มีความเขียวขึ้นมา ค่อนข้างจะ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในคืนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ รู้สึกว่า ตะวันน่าจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างจุดพักตรงจุดนี้กันก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างจุดพักนะครับ ตรงจุดนี้มาเอาใจช่วยนะครับ ว่าผมจะ ทำที่พักได้ก่อนจะมืดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหาฟืนอีกนะครับ ก็ตัวเชือกเราจะใช้เถาวัลย์นะครับ ผมใช้มัดจากตรงนี้ครับ ถึงไปนู่นเลยนะครับ เป็นเถาวัลย์เส้นใหญ่ครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ดึงมาทั้งรากเลยครับผม ก็ เดี๋ยวเราก็จะกางผ้าใบกัน ตรงจุดนี้เนี่ยมีเถาวัลย์เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเลือกใช้ได้แบบ มีมากมายเลยนะครับ แค่ต้นนี้ก็ไม่รู้จะใช้ยังไงหมดนะ เอาละครับตอนนี้หลังคาด้านบนเราก็เสร็จเรียบร้อยครับส่วนด้านล่างเราจะปูพื้นด้วยใบตองนะครับมีมากมายครับผม นี่แหละครับคุณผู้ชม แบบง่ายๆนะครับ ปูพื้นด้วยใบตองครับผม แล้วก็ข้างบน เป็นผ้าใบแบบไฟซีดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟกันตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าเปลวไฟเนี่ย น่าจะไหม้ตัวนี้เปล่า งั้นเดี๋ยวเราจะมาก่อข้างนอกแล้วกันนะครับ ก่อตรงนี้แล้วกัน คุณผู้ชมครับเนื่องจากอากาศชื้นนะครับ แล้วก็ฟืนเนี่ยก็เปียก ผมใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่าจะ ก่อกองไฟได้ เดี๋ยวก็จะมาลุ้นว่า ไฟเนี่ย มันจะไหม้เต็นท์ผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันก่อนนะครับคุณผู้ชม เรามีหม้อ สนามครับผมอเนกประสงค์จริง ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ วันนี้เราก็จะมี ไข่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เตรียมมาแล้ว ก็รอบๆเริ่มมืดแล้วนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ หรือว่าฤดูแล้งนั่นเอง ก็ จะมืดช้าหน่อยครับ ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง นี่ครับผมมีไข่ครับผม ตอนนี้ก็กำลังหุงข้าวนะครับ แต่ดันไม่มีน้ำมันนี่สิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ ใบตองก็น่าจะได้ เดี๋ยวผมขอไปหาใบตองก่อน เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ ไข่ของผมนะครับ รู้สึกว่าจะ เละเทะละ อ่ะลองเลยแล้วกัน ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันครับ ผมว่าผมเอาใบตองออกดีกว่านะ เพราะว่ามัน มันขาดแล้วครับใบตอง ใส่เพื่อ มาเอาใจช่วยครับ งานนี้มีไหมแน่นอน จะได้กินไหมครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิป เข้าป่านะครับ สร้างที่พักเดี๋ยวก็บรรยากาศเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ทำอาหารกินในป่านะครับ กดติดตามนอกบ้าน Channel ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มาเอาใจช่วยผมทำไข่ตัวนี้ให้สุกก่อนดีกว่านะครับ ถ้าหากว่าผมมีน้ำมันตอนนี้ไข่ผมเนี่ยน่าจะสุกไปแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ คุณผู้ชม อ่าตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไข่ก็ซึ่งก็คือไข่เจียวนั่นเองนะครับ ไม่ต่างอะไรจากไข่เจียวแต่ว่า เราไม่ได้ใช้น้ำมันแค่นั้นเอง แล้วก็นี่ครับข้าว ก็ น่าจะโอเคนะครับ ตัวข้าว เดี๋ยวเราก็จะกินกัน ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเอาข้าวให้กับ เจ้าที่เจ้าทางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันครับคุณผู้ชม โอ้ นี่แหละครับ คุณผู้ชม นี่แหละครับ อ่าตอนนี้ผมก็กำลังจะกินข้าวนะครับคุณผู้ชม ก็ผมมีข้าวสวย หุงร้อนๆครับผมเมื่อกี้ แล้วก็มีไข่ครับ ไข่เจียวไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศรอบข้างแล้วผมอยู่ติดกับ ลำห้วยนะครับซึ่งมี ก้อนหินนะครับหน้าผาตรงนี้ บรรยากาศรอบๆก็ เริ่มมืดแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศในป่าแบบนี้ หาซื้อไม่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรา จะมากินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวคุณผู้ชมกินข้าวก่อนครับผม วันนี้ผมมี ช้อนมาด้วยนะ สบายเลย ทุกทีนี่ไม่มีช้อนลำบากมากครับ อื้อหือ บอกได้เลยคำเดียวว่า ร้อน กับข้าวอาจจะธรรมดานะครับ แต่ว่า บรรยากาศเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ ความจริงแล้ว มาในป่าเนี่ยเราต้องมีเราต้องมีแผนสำรองไว้นะครับ อย่างของผมเนี่ย อย่างเข้าป่าเนี่ยเราต้องคาดการณ์ว่า ถ้าเกิดไม่เป็นแบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าเกิดก่อไฟไม่ติด ใช่ไหมครับ ผมก็จะหุงข้าวไม่ได้ ก็จะทำอาหารไม่ได้นั่นเองครับ เนี่ยครับ ผมก็จะมี ขนมตัวเนี้ย ปิดไว้ก่อน แครกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัว ผมก็จะมีแบบเนี้ย ติดเป้ไว้ตลอดนะครับ ประมาณ สองถึงสาม อัน ถ้าเกิดผม ทำกับข้าวไม่ได้ ก่อไฟไม่ติด ผมก็จะ กินตัวนี้นะครับ เพื่อ ใช้ชีวิตรอดอยู่ในป่าครับผม เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ เพื่อติชมแล้วก็ให้กำลังใจ ผมได้นะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของผมอย่างมากเลยครับผม ก็ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเก็บไว้ ซึ่ง ที่นอนของเราในคืนนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ น่าจะได้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ การนอนในทำเลที่เป็นแบบนี้ จะต้องยกพื้นขึ้นนะครับ หรือว่าผูกเปลนอนก็จะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ถ้าหากมีเพื่อนเข้ามาในป่าด้วย ก็จะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ หากป่านั้นเราไม่มี อ่า หากเราไม่คุ้นเคยกับป่านั้นนะครับ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ หลังจากที่ เราสร้างที่พัก แล้วก็ กินข้าว ทานอาหารอะไรเสร็จนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ ส่องสัตว์หรือว่า อะไรนะครับ ก็ นี่เป็นบริเวณ รอบๆที่เราจะ พักอยู่นะครับ ก็จะเป็น ป่าค่อนข้างจะ รกทึบพอสมควรครับ ส่วน ตอนนี้ผมก็ขอพักผ่อนก่อนแล้วครับผม ไปแล้วครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนอกบ้าน Channel ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าผมจะพาคุณผู้ชมไป ตั้งแคมป์สร้างที่พักในสถานที่แบบไหนนะครับผม แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go.